สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กับรายการรถแข่งแต่งซิ่งของเรานะครับ มาอีกแล้วนะฮะวันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ เรื่องอุปกรณ์แต่งรถนะฮะที่ มันชวนให้ปวดหัวใจซะเหลือเกินนะครับ กับรถ คันดำ ที่แสนจะทรนงองอาจ เรามาดูชุดแต่งภายในกันนะฮะ มันคือคิตตี้ครับ อันนี้เป็น ที่บังแดด คิตตี้ LT สีฟู กับพวงมาลัยคิตตี้เนี่ย อันนี้ปลอดภัยมาก อันนี้มินนี่ไม่รู้ว่าติดมาได้ยังไง แล้วก็ ติดป้ายพรบอะไรก็ คิตตี้ หุ้มเกียร์ ตัวนี้ คิตตี้ ไม่วายแม้ทั้งเบรกเบอร์แม่งก็ โอ้ เป็นคิตตี้ทั้งคันเลยไงเนี่ย สุดยอดจริงอะนวัตกรรม คนใช้มันไปนะครับ ผมว่าเจ้าของรถเขาบ้าคิตตี้นะครับ จบรีวิวแค่นี้เลยเดี๋ยวเขาไม่ให้ยืมรถครับขอบคุณมากครับ นี่เป็นหลวงพ่ออยู่ใกล้ๆคิตตี้เลยนะ น่ารักมากครับหลวงพ่อ ที่ช่วยดูแลเราไปตลอดการเดินทางในวันนี้นะครับ เช้านี้ก็อากาศแจ่มใสดีนะ ง่วงเลย โฆษณา